ซึ่งแฟนๆก็โอเคเลยนะครับแล้วก็ request มาพักใหญ่แล้วนะครับสำหรับบรรดาแข้งพวกนี้นะครับโดยเฉพาะเบนเดวิสนะครับพาทริกแล้วก็บอกว่าข้อมูลดังกล่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะครับเพียงแค่ว่าซัปโปโรและสุภโชคเนี่ยกำลังชั่งใจอยู่นะครับเพราะว่าซึ่งดีลของพ็อปก็มีโอกาสเป็นไปได้มากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยท่าเรือได้แยกทางกับวิลเลนโมต้าแล้วนะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับ ประเด็นแรกไปดูเรื่องของการประกาศรายชื่อของทีมชาติไทยชุดลุยศึก AFF 2024 กันหน่อยนะฮะ ก็ถือว่านะครับอิชิเรียกมาก็ชุดเต็มใช้ได้อยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะก็มีตัวหลักๆติดมาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับจะเว้นเพียงแค่นักเตะพวกซีเนียร์นะครับอาทิพวกมุ้ยอุ้มเจตังอะไรพวกนี้นะครับที่อาจจะปลดระวางกับรายการนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาเองก็ได้แชมป์มาเยอะแล้วนะครับทีนี้ในเรื่องของรายชื่อที่ออกมาตัวหลักก็มีนำทัพมาโดยปฏิวัติคำไหมโจนาธานเข็มดีนิโคลัสมิเกลสันนะฮะพรรษาเหมวิบูลย์พิรดลฉ่ำรัศมีวรเทพป้อมพันธ์เอกนิษฐ์ปัญญานะครับสุภโชคสารชาติธีรศักดิ์เผยพิมายสุนัทเหมือนตานะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับทีแรกนี่นึกว่าจะได้ชุดที่เสมอลาวแล้วนะครับนะแต่เรียกมาแบบนี้โอ้โหแฟนๆก็ happy เลยนะครับ ส่วนที่มีชื่อติดมาแบบฮือฮาเลยเนี่ยก็มีทั้งกฤษดานนทรัตน์นะครับจากแบงคอกนะฮะเจมส์บริสฟอร์ดเบนจามินเดวิสจากอุทัยทั้งคู่นะครับปาทริกกุสตาฟสันครับจากนาราคลับนะฮะ ซึ่งแฟนๆก็โอเคเลยนะครับแล้วก็ request มาพักใหญ่แล้วนะครับสำหรับบรรดาแข้งพวกนี้นะครับโดยเฉพาะเบนเดวิสนะครับพาทริกแล้วก็เจมส์บริสฟอร์ดนะครับก็ถือว่า ฟอร์มค่อนข้างโอเคแล้วก็ถือว่าก็ให้เวทีพวกเขาเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองด้วยนะครับกับศึกชิงแชมป์อาเซียนนั่นเองนะครับ ส่วนที่หลุดไปนะครับก็จะเป็นพวกแก๊งเมืองทอง BG วิลัมอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นตัวหลักของสโมสรนะครับอย่างเช่นสลานนท์เจริญศักดิ์ปรเมศคคณะนะครับสุภชัยศศลักษณ์อะไรพวกนี้นะฮะ ก็มีข่าวมาว่าสโมสรไม่ปล่อยมานะครับเพราะว่ามีโปรแกรมไทยลีกนัดตกค้างอยู่นะครับแต่ที่เรียกมานี่ก็ไม่ขี้เหร่แล้วนะฮะที่มีทั้งสุภโชคสุพนัทนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับใช้ได้เลยสำหรับเซตนี้นะครับนะก็เราอยู่ร่วมสายกับมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาแล้วก็ติมอร์เลสเตนะครับนัดแรกไปเยือนติมอร์เลสเต8ธันวาคมนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันสำหรับ ช้างศึกชุด AFF 2024 นะครับในการป้องกันแชมป์สมัยที่3ติดต่อกันนะครับคุณผู้ชมครับจากข่าวทีมชาตินะครับไปต่อที่ข่าวตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยนะครับโอ้โหช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า มีข่าวที่น่าจับตามองหลากหลายเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะเรื่องนี้เลยครับเรื่องของอนาคตของสุภโชคสารชาติกับคอนซาโดเลซัปโปโรนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะอย่างที่เราทราบกันว่านะครับทีมของเจ้าเช็คเนี่ยสำหรับซัปโปโรเนี่ยจ่อที่จะตกชั้นแล้วประมาณสัก 90% นะครับเหลืออีก2เกมในเจลีกดูแววแล้วก็น่าจะไม่รอดนะครับนะฮะใครๆก็มองว่าอย่างนั้นนะครับ ล่าสุดนะครับมีเพจบอลไทยแล้วก็อินฟูชื่อดังนี่ต่างออกมาเล่นข่าวนะครับว่า BG นะครับเตรียมที่จะตะครุบสุภโชคมาร่วมทัพนะครับด้วยการทุ่มงบประมาณค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะฮะในเที่ยวนี้นะครับเพราะว่าสุภโชคเนี่ย อาจจะไม่ลงไปเล่นในเจลีก2แน่ๆนะครับถ้าทีมตกชั้นนะครับโดยเพจตังเมาลงปิยพงษ์ยิงก็บอกว่า BG เนี่ยนะครับยื่นซื้อสุภโชคในราคา34ล้านบาทนะครับถ้าหากตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณสัก40ล้านบาทแหละฮะคุณผู้ชมฮะอีกทั้งมีค่าเหนื่อยอยู่ที่1ล้านบาทต่อเดือนนะครับซึ่งก็ถือว่าราคาสูงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็เชื่อว่า BG น่าจะจ่ายได้แน่ๆนะครับถ้าหากได้ในราคานี้นะครับโดยมีเงื่อนไขเสริมนิดนึงตรงที่ BG จะส่งเจริญศักดิ์วงกรกับกฤษดากาแมนเข้าไปอยู่ในเงื่อนไขด้วยนะครับก็ถือว่าจัดหนักด้วยเฉพาะเงินที่จะควักแล้วก็โดยจะส่งนักเตะไปเล่นเจลีกด้วยต่อเนื่องเลยนะครับนะฮะเพื่อจะเปิดโอกาสให้กับนักเตะไทยนั่นเองนะครับแล้วก็สร้าง connection ของ BG เองด้วยนะครับทีนี้ผมเองก็ได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับบอกว่าข้อมูลดังกล่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะครับเพียงแค่ว่าซัปโปโรและสุภโชคเนี่ยกำลังชั่งใจอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองก็อยากจะอยู่เจลีกต่อนะครับอีกทั้งรอเงื่อนไขจากทีมในเจลีกด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ปัญหาก็คือค่าตัวของสุภโชคเนี่ยที่มีสัญญาระยะยาวกับซัปโปโรเนี่ยมันทำให้ค่าตัวมันค่อนข้างจะแพงนะครับคุณผู้ชมครับ ทีมเจลีกเลยไม่ได้รุกหนักอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากันว่าเจ้าเช็คเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ประมาณสัก100ล้านเยน up นะครับก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก50ล้านบาทอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนซัปโปโรซื้อไปจากบุรีรัมย์ก็เขาเองก็ซื้อแพงด้วยนะครับนะราคาค่าตัวเจ้าเช็คจากบุรีรัมย์ไปซัปโปโรเนี่ยมันก็อยู่ราวๆสัก 30-40 ล้านบาทเลยเดียวนะคุณผู้ชมฮะ ทีนี้นะทีมเจลีกก็ไม่น่าจะสู้ราคานะครับมันไม่เหมือนกับตอนที่เจชนาธิปไปฟรอนตาเล่นะครับเพราะว่าเที่ยวนั้นเนี่ย เจ้าเจเนี่ยย้ายไปเนี่ยก็ทำการตลาดให้ทีมได้ด้วยแถมผลงานของเจนะเวลานั้นเองก็เป็นระดับท็อปของเจลีกด้วยนะครับนะฮะมูลค่ามันเลยเวอร์นะครับสำหรับเจ้าเจที่ย้ายไปฟรอนตาเล่นะครับทีนี้เคสของสุภโชคมันก็แตกต่างกันเพราะว่า ทีมเองก็ไม่ได้มีผลงานแล้วก็เช็คเองก็อาจจะยังไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนกับสมัยที่เจ้าเจเป็นถึงขั้นนักเตะติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกเลยนะฮะก็รอดูว่าจะยังไงนะครับงานนี้ BG เอาจริงเลยนะครับเดินหน้าลุยหนักเลยนะครับนะตามที่แหล่งข่าวรายงานมาก็รอจับตาดูแล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับ ดีลใหญ่เลยนะครับถ้าหากย้ายมาจริงๆก็ถือว่าจะเป็น big deal ในช่วงตลาดไทยลีกเลข2เลยนะครับก็รอติดตามดูนะฮะ แล้วก็ไปที่อีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นทางวิลเลียมพ็อปกับเมืองทองนะครับที่จะหมดสัญญายืมตัวจากซิงไฮ้พอร์ตแล้วนะฮะจะกลับมาเมืองทองในเลกที่2นะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์กลับมายากแล้วนะครับเพราะว่าเมืองทองอาจจะปล่อยต่อนะครับเพราะว่าด้วยค่าเหนื่อยแพงมากนะครับแฟนๆเมืองทองก็อยากจะได้กลับมาก็จริงนะครับแต่อีกใจหนึ่งก็เข้าใจสโมสรแหละนะฮะเพราะว่า เพดานค่าเหนื่อยมันจะทะลุเกินไปนะครับแล้วก็มีข่าวกับการท่าเรืออีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็เกือบจะย้ายไปนะครับแต่ก็ดีลไม่เกิดขึ้นนะครับเจ้าตัวเลือกที่จะไปเล่นที่ไชนีสซูเปอร์ลีกไปนะครับ ซึ่งดีลของพ็อปก็มีโอกาสเป็นไปได้มากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยท่าเรือได้แยกทางกับวิลเลนโมต้าแล้วนะครับผลงานของโมต้านี่ไม่เข้าตาเลยนะครับยิงไป3ลูกเองทุกรายการนะครับเหลือเชื่อจริงนะผลงาน ก็จะเอาพ็อปมาก็ช่วยลากเลื้อยในแดนกลางได้นะครับแล้วก็ริมเส้นนะครับถือว่าก็น่าจะเข้ากับสไตล์ของท่าเรือนะครับที่ชอบใช้ individual นักบอล <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เชื่อว่าท่าเรือกำลังลุ้นอยู่แหละนะครับแล้วก็มีสายรายงานว่าทีมบริหารของท่าเรือเนี่ยก็ได้เข้าพบกับทีมบริหารของเมืองทองแล้วด้วยนะครับไม่รู้ว่าคุยกันเรื่องนี้หรือเปล่านะครับงานนี้รอดูแล้วกันสำหรับวิลเลนพ็อปกับการท่าเรือนะครับว่า จะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ท่าเรือก็เคลียร์ทางโควต้าต่างชาติไว้รอแล้ว1นะครับงานนี้จับตาดูอีก1ดีลนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากกันอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ